สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้เนาะครับ เฮามา รดน้ำผักยามมื้อเช้าครับผม แล้วเฮาก็สินำฮอร์โมนเนาะครับผม ฮอร์โมนผักเนาะครับผม มาบำรุงต้นผักเนาะครับผมเป็นฮอร์โมนที่เฮาผสมเองเนาะครับผมมื้อนี้เนาะครับเฮาสิมา รด น้ำให้กับต้นผักของเฮาครับผม ผักเบี้ยน้อยเบี้ยใหญ่เนาะครับผมนี่ครับผม เบี้ยน้อยเฮาเนาะครับ เริ่มเป็นใบสี่ใบแล้วครับผม สามใบสี่ใบแล้วเนาะครับ สามารถที่จะใส่ฮอร์โมนรดน้ำให้กับเขาได้เนาะครับผม เพราะว่าผักของเฮานะครับ มีใบ เกิดขึ้นมา สามใบสี่ใบแล้วเนาะครับผม เขาพอจะดูดซับ สารอาหารที่เฮา ให้แล้วเนาะครับผมมื้อนี้เฮาก็เลยต้องมา รดน้ำ ฮอร์โมนให้เขานะครับผม มาครับบัดนี้เฮามา รดน้ำให้กับเขาเลยครับผม เบี้ยน้อยเบี้ยใหญ่นะครับผมขอ ขออย่างเดียวนะครับผมให้มีใบเป็นพ่อครับผม ถ้ามีใบแล้วแล้วเฮาก็ สามารถที่จะนำฮอร์โมนนะครับ มาลดน้ำ บำรุงให้ครับเขา ได้เนาะครับผม มาครับบัดนี้เฮา มาผสมฮอร์โมนลดน้ำให้กับต้นผักของเฮาครับผม ต้นผักของเฮานะครับ อัตราที่เฮาจะผสมนะครับผมกะสิ ใส่ สองฝาเนาะครับผม สองฝา เต็มๆเลยเนาะครับ กับบัว รดน้ำบัวรดน้ำ สิบลิตรเนาะครับผมนี่ครับผม สองฝาสามฝาเฮาก็สามารถที่จะ ใส่ให้เขา ได้เนาะครับเพื่อนๆ นี่ครับผมเป็นฮอร์โมนเนาะครับผม ฮอร์โมนบำรุง บำรุงต้นผักเนาะครับผม มาครับเพื่อนๆบัดนี้เฮามารดน้ำให้กับต้นผักของเฮาครับผม ผักน้อยผักใหญ่เนาะครับผมสามารถที่จะ รดน้ำ บำรุงให้กับเขา นี่ครับผม บำรุงให้กับเขาได้นะครับผม ขอว่าจะมี ใบเกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนาะครับผมเราก็สามารถที่จะ รดน้ำ ใส่ฮอร์โมน ให้กับเขาได้เนาะครับผม นี่ครับ มาครับเพื่อนๆนี่ กำลังงามขึ้นมาแล้วครับผม เดี๋ยวไปตักน้ำอีกก้อนครับผม เดี๋ยวไปตักน้ำอีกก้อนนะครับ มี มีไก่มาเคลียร์บ่เนาะครับนี่ครับ มีไก่ หรือนกเนาะครับ มาครับเพื่อนๆ วันนี้เฮามาผสม ให้กับ ต้นผักของเฮากับผมผสมฮอร์โมนนะครับ เอาจากสามฝาเนาะครับเพื่อนๆเอา เอาจากสามฝาครับผม เพื่อที่จะ เพิ่มพลังบำรุง ต้นบำรุงใบให้กับผักสวนครัวของเฮานะครับผม เบี้ยผักน้อยผักใหญ่เนาะครับผม ขอให้มีใบเนาะครับเพื่อนๆนี่ครับขอให้มีใบเกิดขึ้นมาเนาะครับผม เฮาก็สามารถที่จะ ใส่ บำรุงให้กับเขา เป็นฮอร์โมนเนาะครับผมบำรุงให้กับต้นผักของเฮา นี่ครับผม ขอว่าให้แต่มีใบเนาะครับผม นี่ครับ บำรุงให้กับ ผักของเฮาเนาะครับผม นี่ครับผม อากาศเย็นๆหนาวๆยามมื้อเช้าเนาะครับเฮามารดน้ำให้กับ ผักสวนครัวของเฮาเนาะครับผมเบี้ยผักน้อยเบี้ยผักใหญ่เนาะครับผมขอให้มีใบเด้อครับเพื่อนๆเฮาก็สามารถที่จะ เอาฮอร์โมนเนาะครับ มารดน้ำให้กับเขาบำรุงให้กับเขา เพื่อให้เขาได้งามเนาะครับผมนี่ครับผม เบี้ยผักน้อย เฮาก็เอามา บำรุงได้เนาะครับผมขอให้ มีใบเนาะครับเพื่อนๆนี่ครับผม เริ่มงามขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม นี่แหละครับเพื่อนๆผม มื้อนี้เนาะครับก็มา เพิ่มเติมสารอาหารให้กับ ผักของเฮาเนาะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำด้วยครับมื้อนี้ก็นำฮอร์โมนนะครับ มาให้กับต้นผักของเฮานะครับผมบำรุงต้นผักของเฮานะครับ เบี้ยน้อยเบี้ยใหญ่เนาะครับผมขอให้มีใบนะครับก็สามารถที่จะเพิ่มเติมสารอาหาร ฮอร์โมนให้กับเขาได้เนาะครับผมเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับผม มารดน้ำให้กับเบี้ยผัก หน่อยเบี้ยผักใหญ่เนาะครับผม เพิ่มเติมสารอาหารให้กับ ผักของเฮาเนาะครับผม ดอกมะม่วงเฮา ดกคักดกแน่ครับ ปีนี้เนาะครับ ดอกมะม่วงเฮากะดกคือเก่าครับผม หอมห่วยๆเลยครับผม หอมดอกมะม่วงเลยครับ ปีนี้ครับผม หอมดอกมะม่วงเลย ย่างเข้ามาใกล้ๆต้นนี่ย่างหอมเลยเลยครับนี่ มะมี่ขนุนเฮาเป็นยังไงเนาะครับ มะมี่ขนุนเฮาครับผม รดน้ำแล้วแล้วเนาะครับผม แวะมาเบิง มะมี่เฮาจักจักน้อยก่อนนะครับ แวะมาเบิงมะมี่เฮาจักน้อยก่อนครับผม เบิงว่า เขาสิติดหน่วยบ่ครับนี่ครับ นี่ครับผม มะมี่เฮาเนาะครับ <laughs> เบิงว่าเขาสิติดหน่วยบ่เนาะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้นะครับออกมา รดน้ำผักเนาะครับผม ออกมารดน้ำผัก มาเติมฮอร์โมน ฮอร์โมนให้กับผักของเฮานะครับผม ให้เขาได้รับสารอาหาร นี่ครับผมบัดนี้ก็เลยแวะมา ชมดอกมะม่วงเนาะครับผมหอมห่วยๆเลยครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆสุขุสุขคนนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ออกมาไร่นาสวนผสมของเฮามา เติมสารอาหารให้กับผักของเฮาแล้วก็มาเยี่ยมชม ไร่นา สวนผสมของเฮานะครับผม มาเยี่ยมชมไร่นาสวนผสมของเฮา อากาศ ยามมื้อเช้านะครับก็เย็นนิดหน่อยครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ